มาครับทุกท่านทุกคนนะ วันนี้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่นะฮะ อยู่ที่ปั๊ม ปตท. นะครับ แถวบ้านผมนี่แหละ แถวท่าแร่นะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณสัก 20 กิโลเมตรนะครับ ออกมาราวๆ ตี 3 นะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันก่อนออกเดินทางนะครับ ในขณะที่ผมปล่อยคลิปนี้อาจจะเป็นช่วงเช้าๆ นะครับ นะ ก็เดินทางไกลอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คุณพ่อไปหาหมอตามนัดอีกเช่นเดิมนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นัดถี่ นัดถี่แล้วก็นัดไกลนะครับ นัดไปนู่นนะ ถึงอุดรนู่นนะครับ เลยเดินทาง นี่โชคดีหน่อยนะครับ ไม่มีฝนนะ วันก่อนคราวรอบที่แล้วไปนี่ โอ้โห ฝนตกตั้งแต่บ้านยันอุดรนะครับ ตลอดทางเลย แต่วันนี้เงียบๆ นะ เริ่มสว่าง เพราะว่ามันตกไปเมื่อช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่มอะ ตกไปแล้วนะครับ แล้วก็ซาแล้ว ทีนี้ก็เห็นฟ้าแลบฟ้าร้องทางนู้น ไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือเปล่าข้างหน้านะครับ แต่ก็ยังไงก็ครับ มันไม่ใช่อุปสรรค เราจะต้องเดินทางไปอยู่ดี ตอนนี้ก็มาแล้วครับ เอามาแล้ว เอา รอเขา ขนาดว่าฝนตกก็ยังฮอดเร็วอยู่เนาะ
อันนี้คือว่าชิว
ๆ ชิวๆ บ่
ธรรมดาแล้วเนาะ
เออ ตามเวลาหลังอาหารกูได้เฮ็ดเตรียมพร้อมไว้เลย เพราะละเข้าไฟบ่ได้อยู่
ฝนตก ฝนตก แม่ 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 เออ
แห้งอีกเด้นี่เนาะ
นี่ลูกช็อตนะ ว่าแล้วมันสิตกแจนี่เนาะ ฟ้าเหลื่อมมาๆ ทางนี้เนาะ
แม่น
ฟ้าเหลื่อมตั้งแต่เฮาออกมาทีแรก
ที่ลุงเว้าอะเด้ ฟ้าเหลื่อม
ฟ้าเหลื่อมตาแล้วว่า
เออ
โซนทางนี้
ว่าเด้อ อย่าเมีย
ค่อยๆ ไปอะ อันตราย
เออ
วิดสว่างแล้วก็ฮอดบาด
อันละเบอ
วาร์ปมาแล้วถึงนะครับอุดรนะครับ โอ้วันนี้มาแต่เช้าเลยวันนี้มาถึงเร็วนะครับฝนไม่ตกมันตกเป็นช่วงๆแล้วมาช่วงปลายๆนี่ไม่ตกนะครับก็ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง โรงพยาบาลมะเร็งนะครับจังหวัดอุดรราชธานีทำไมต้องมาโรงพยาบาลมะเร็งคือ เขาวินิจฉัยนะครับที่พ่อผมเป็นตรงคอเนี่ยนะครับเขากลัวเป็นโรคมะเร็งนะครับก็เลยส่งมาอยู่จังหวัดอุดรนะครับแบบเป็นโรงพยาบาลมะเร็งโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูป้ายนะครับข้างหน้า ตอนนี้เขาเข้าไปในตึกแล้วนะครับ ไปเอาบัตรคิวแล้วนะครับเพราะว่าเขากลัวเป็นโรคมะเร็งนะครับเขาก็เลยจะวินิจฉัย นะครับแล้วถ้าเป็นโรคมะเร็งอ่ะ พ่อเขาจะไปกลืนแร่เขาเรียกว่ากลืนแร่เนาะ กลืนแร่ที่รักษาไทรอยด์นะครับที่คอบวมอ่ะ นะฮะต้องกลืนแร่ถ้าเราเป็นมะเร็งอ่ะกลืนแร่มันจะทำให้ ไอตัวมะเร็งมันกระจายครับบอกมันกระจายตัวเร็วนะครับมันก็อันตรายเขาก็เลยเช็คให้แน่ใจให้แน่ชัดนะครับ คือที่โรงพยาบาล ตัวนี้เขาก็ เรื่องมะเร็งโดยตรงนะครับเขาก็ วิจัยแบบอะไรคือ ทำทุกอย่างแล้วก็คือสรุปไม่ได้เป็นนะฮะแล้วก็ วันนี้ก็จะมาฟังผลนะครับมาฟังผล การที่บอกว่าทำไมรู้ว่าไม่เป็นมะเร็งคือ คุณหมอก็โทรแจ้งแล้วนะครับโทรแจ้งบอกว่ายินดีด้วยนะครับไม่ได้เป็นมะเร็งแล้วก็ให้มาตามนัด เขาก็จะรักษานะครับไอตัวอาการตรงคอนี้แหละครับ ก็คือ ดีใจเปราะหนึ่งก็คือ ไม่ได้เป็นโรคร้ายนะครับก็ดีใจนะครับ แต่ก็ยังคงต้องรักษาตัวต่อเพราะว่า ตรงคอพ่อมันก็จะบวมแล้วก็อาจจะมีอาการหายใจลำบากโรคไทรอยด์เนาะ นะครับหายใจลำบากเหนื่อยนะครับนี่ ผมมาถึงนี่ โรงพยาบาล มะเร็งอุดรธานีไอ้ก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ส่วน การรักษา โอ้สะดุดอะไรรักษาหลังจากนี้ก็รักษาเฉพาะโรคที่เป็นตัวเดียวนะครับ ตัดเรื่องมะเร็งออกไปก็ดีใจไปเปราะหนึ่งแล้วครับก็โอเคแล้ว ก็ดีใจ ส่วนโรคอื่นก็ยังรักษาต่อนะก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ผมเดินทางมาถึงจังหวัดอุดรแล้วนะครับ ดูบรรยากาศเช้าๆอยู่ที่อุดร ผมมาจากทางโน้นอ่ะฝนตกครึ้มเห็นไหมฝั่งโน้นครึ้มมาเลยนะครับครึ้มแบบ โอ้โห ทีนี้ เนี่ยเข้าไปที่เมืองขอนแก่นนะครับเอ้ยเมืองอุดรนะครับ ถนนนี้เป็นถนนหมายเลข2นะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ตัวนี้จะยิงยาวไปถึง นู่นจังหวัดขอนแก่นเข้ากรุงเทพเลย ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนหลักเลย ถนนมิตรภาพนะหมายเลข2วิ่งไปนี่ก็อุดร วิ่งอุดรแล้วก็จะไปหนองคายหนองคายแล้วก็ทะลุเวียงจันทร์เลยครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็เชื่อมได้หลายที่เนาะนี่ครับ ผมจะเข้าไปข้างในตึกแล้วนะ ไล่ให้ดูตั้งแต่เดินทางมา เจออะไรบ้างในทาง ก็มีทั้งฝน มีทั้งไม่ฝน ประมาณนี้แหละ แล้วก็ อัปเดตนะครับ อาการคุณพ่อผมไม่ได้เป็นโรคร้าย แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ดีใจแล้ว ส่วนวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรก็จะอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย